เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม HOK Honor of Kings Server Global นั่นเองนะครับผมก็เจอคนไทย อินเดีย
Welcome to Honor of Kings.
มาเลเซียจีน เจอหมดนะครับผมแล้วก็ ถือว่า เป็นเกมที่
I trained 10 years minions arrive in 5 seconds.
ping ไม่มีเลยนะ เพราะว่าผมเล่น อยู่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ping นี่ไม่มีเหมือน RoV นะครับผมแล้วก็เล่นมา3วันแล้วนะครับ
All forces, move out!
ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะครับผมอารมณ์เหมือน RoV เลยนะครับ ก็เล่น carry ตัวใหม่นะรองเท้าตีเร็วนะครับสลิงสติงนะใน RoV แล้วก็ดาบคีนะครับผม แล้วก็ Morning Star นะครับแล้วก็ดาบดูดเลือดนะครับแล้วก็ดาบแดงนะครับผมเรียกประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งผมเล่นมา3วันเนี่ยผมเล่น carry มาเกือบทุกตัวแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือ carry ที่เก่งชิบเป๋งเลยครับผม <laughs> เป็นตัวที่แบบว่าเป็นแบบอารมณ์ประมาณทีรินะแต่ skill ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาผมกดท่าหนึ่งปุ๊บเนี่ยเวลาเราตีใส่ใครเนี่ยมันก็จะเป็นกงจักรสับอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเวลาเล่นตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมุติจะกด skill 2นะครับ skill 2จะเป็นแบบระยะไกลนะ กดท่าหนึ่งก่อนแล้วก็กด skill 2นะครับผม มันก็จะแบบว่าเป็นกงจักรสับๆรัวๆนะ เดี๋ยวลองเล่นไปก่อนนะครับใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยผมแนะนำว่ามาลองเล่นดูได้นะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจาก RoV มากนะครับ ตอนนี้อยู่ rank Diamond แล้ว จะขึ้นเป็น Master นะครับผมประมาณ rank ซู rank Con ประมาณนี้นะครับ นี่เล่นไปเรื่อยๆครับผมซึ่ง ผมรู้สึกว่า นี่สับไป ผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดาบดูดเลือดมีผลกับ carry มากนะครับ <laughs> คือ item ดูดเลือดนี่คือมีผลมากๆนะครับผมกับการยืนเลน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันกลับบ้านบ่อยเกินนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องทำให้อัตราคีตัวเองถึง 50% ให้ได้นะครับกงจักรมันจะแบบว่าสับเร็วมากนะครับผม ก็เอา rune คี16มา ดูดเลือดห้อยมา5เม็ดตีเร็วแล้วก็ เป็น rune Dragon Claw ใน RoV นะครับผม <laughs> พูดไม่ถูกแต่คือเล่น RoV เป็นแค่นั้นแหละ มันมาว่ะเพื่อน ฝั่งผมนี่โรมมิ่งเป็นไอ้นี่นะ
An enemy has been slain. Double kill.
ปลาหมึกนะครับ
Unbelievable!
ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ไม่รู้ตัวอะไรใน RoV ดูเหมือนจะไม่มี ต่อไปก่อนนะครับ carry ตัวนี้ก็ late game นะครับผมโคตรเก่งค่าเป็น10ครับผมบอกเลย <laughs> ฟาร์มไปก่อนฮะ ใช้ท่า1ท่า2ต่อไป
An ally has been slain.
เพื่อนเรานี่น่าจะ
An ally has been slain.
ไม่ไหวนะ <laughs> ตายกันค่อนข้างถี่เลยนะครับ
Overlord and Tyrant have spawned.
แต่ผมว่าผมแบกได้นะเกมนี้ ตัวละครผมมัน
Tower shields have been shattered.
แรงโคตรๆนะ ครับ
Catapult moving out.
Your team has destroyed a turret.
ตีป้อมแตกไปแล้วเอาเดจะสู้เลยครับ จะสู้เลยครับผมอันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ skill ด้วย ulti ไปหนึ่งทีครับผมมาดิ มันล่องหนว่ะ แตกไปหนึ่งสลิงสติงมาแล้วเพื่อนเอาดิ <laughs> เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่า ถ้าเข้ามาใน ROV เนี่ยยังไงก็ meta แน่ๆนะครับ รอผมฟาร์มไปเรื่อยๆ มันจะตายมันจะตายกดท่าหนึ่งข้ามหินได้ด้วยโคตรเท่ครับผม เรียบร้อยครับ กงจักร
Ally has been slain.
คือเอาตัวนี้ก็อารมณ์ประมาณทีริจริงๆนั่นแหละนะครับเพื่อนๆแล้วเพราะว่าเวลาตีไปมันก็ กงจักรชิ่งไปชิ่งมานะ แต่รู้สึกว่ามันเก่งกว่าทีริใน ROV นะครับ เพราะว่ากดท่าหนึ่งก็วิ่งเร็วเหมือนทีริเลยแล้วก็ ข้ามหินได้ด้วยนะครับผม แต่ใน ROV ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นดาบคลินะครับคือตอนนี้เนี่ยมีดูดเลือด นิดนึงแล้วก็สลิงสติงแล้วก็กำลังขึ้นเป็นดาบคลินะครับ แต่ผมชอบโรมมิ่งคนที่เล่นเกมนี้นะ มันเลี้ยง carry อย่างกับลูกเลยนะครับ <laughs> คือไม่ว่าเล่นกี่เกมเนี่ย carry อยู่เลน มีโรมมิ่งตลอดนะครับผม นี่ปลาหมึกแปลงร่างว่ะเพื่อนๆมาดิครับ ulti ไปหนึ่งที เอาเรื่องไงแล้วมังกรยกอย่างเท่ครับผม ตีดูเลือดสู้ครับ สู้ครับผมมีฟิกโยกไปหนึ่งทีเอาเดกงจักร ชิ่งไปชิ่งมามั่วหมดเลยฮะ <laughs> น่าจะตาย เรียบร้อยครับผม นะบนแบบมีอีกตัวหนึ่งหนีตายอยู่ ข้ามหินดักหน้าไปฮะ ยังไงก็ตายครับตัวนี้ เลือดน้อยขนาดนี้เพื่อน ดาบคลิมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับผม คือตอนนี้เนี่ยอัตราคลิถึง 50% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย passive ของตัวนี้เนี่ยมันก็จะติดมานะครับก็คือกงจักรมันจะชิ่งเร็วขึ้นนะ อ้าวมอทอสไอตัวนี้มอทอสผมจำได้ ก็ไลท์ไปแล้ว จังหวะนี้ยังไงครับ แตกไปอีกหนึ่งเดี๋ยวตีดูดเลือดก่อนเพื่อน <laughs> เห็นไหมว่าครับว่าเกมนี้เนี่ยไอเทมดูดเลือดคือจำเป็นมากๆนะครับ เรียบร้อยครับตายอีกหนึ่ง legendary โกงไหมเพื่อนๆโกงโคตรๆครับผมใครเล่นเกมนี้นี่แนะนำให้ไปหัดตัวนี้ดูนะครับ late game นี่โคตรเก่งครับผม
Your team has destroyed a turret.
มา กงจักรชิ่งไปชิ่งมา อยากให้ทีรีใน ROV เป็นอย่างนี้มาก <laughs> สังเกตได้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าเวลาไฟนัวๆเนี่ยแล้วผมกด ulti นะครับกด ulti กับท่าหนึ่งปุ๊บเนี่ยไอ้หลอดเหลืองๆข้างล่างมันจะเป็น2ช่องนะครับผม นั่นหมายความว่า ทั้งสองข้างของเราเนี่ย กงจักรมันจะหมุนรอบมือเหมือนตีแล้วแบบว่ามันจะชิ่งเร็วชิ่งแรงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคมา ได้ของตีเร็ว มาแล้วตอนนี้ฆ่าไป8คิวครับผม อ้าวแล้วมอทอสมันทำไมครับ มันทำไมครับผมอันติไปอีกหนึ่งทีตีชิ่งอย่างมัน โอ้โห
Down.
<laughs> เพื่อนเราไม่อยู่ เสียดาย ไม่งั้นนี่บอกเลยฆ่ายับ ไหวไหม ฝั่งเราไหวไหม ไม่ไหวครับผม มาฟาร์มไปก่อนครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปช่วยเพื่อน ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเล่นต่อไปนะใน HOK นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาพูดกันตรงๆก็คือ ROV มันก็เล่นมา7 ปีนะครับผม มันก็ <laughs> เบื่อๆนะครับ พอมีเกมนี้มาก็ ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเพราะว่าฮีโร่มันก็คล้ายๆกันนะครับผม แต่ถือว่าได้เปลี่ยนอารมณ์เล่นประมาณนี้นะ แต่ ROV ก็ยังเล่นอยู่นะครับ เล่นไปเรื่อยๆ อยากเล่นไหนก็เล่นครับผม <laughs> เพื่อนเราบู๊จัด
Enemy has been slain.
มาเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นดาบดูดเลือดชิ้นใหญ่ เพราะว่าห้อยดูดเลือดเล็กมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ดาบดูดเลือดก็ เนี่ยเหมือนใน ROV เลยครับผมดูดเลือด 25% นะครับ ขึ้นบ้านยากแต่เอาจริงเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า กันบ้านง่ายนะสมมติว่าเราเป็นฝ่ายรับเนี่ย กันบ้านค่อนข้าง ไม่ยากมากนะครับผม ถ้าเทียบกับ ROV กันบ้านยากกว่าเยอะนะครับ เพื่อนเราจะบู๊ตอนไหนรอบู๊อยู่เพื่อน โอ้โห เอาเด มาแก้แค้นให้ครับผมมาดิครับ ก็มาดิครับผมตี <laughs> คือมันชิ่งเร็วมากๆผมชอบมากตรงที่ว่าไอ้กงจักรมันชิ่งเร็วโคตรๆนะครับ ข้ามหินได้ด้วยโคตรเท่เลย มาเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายผมจะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับผม นี่ชิ่งไปครับกงจักรชิ่งรัวๆโดนฝังระเบิดติดหัว ตีบ้านแล้วครับ อันติไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมแตกไปอีกหนึ่ง และนี่ยังไงจังหวะนี้สู้ได้หมดครับผมเพื่อนเราเยอะจัด <laughs> อ่ะชิงไป ชิงไปครับผม ฆ่าไปยับยับ15 คิวครับ คือถ้าเล่นตัวอื่นเนี่ยผมก็ไม่ได้ฆ่าเยอะขนาดนี้นะครับใน HOK นะ แต่ถ้าเล่นตัวนี้เนี่ยก็ถือว่า แบกทีมได้นะครับผม น่าจะจบเกมนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับผมก็หลังจากที่ผมเล่นมา3วันผมรู้สึกว่าฮีโร่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งสุดๆแล้วนะสำหรับ carry นะครับ หรือว่าผมอาจจะยังไม่เจอตึงมากก็ไม่รู้เพราะว่ามันก็ ประมาณ rank com ใน ROV นะครับ ที่อยู่ณตอนนี้นะครับผมก็ แต่ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะครับ ไปลองเล่นดูก็ได้สำหรับ carry ตัวนี้นะครับผม Legendary ไป แบกคนจีนไปหนึ่ง 16 แต้มทำ damage ไป 37% นะครับ ก็ถือว่า ผมน่าจะรีวิวเรื่อยๆนะเกมนี้นะครับผมแล้วก็ ROV ก็อาจจะมาผสมนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับใครเล่นแล้วก็รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมยังไงก็เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ